GDP สหรัฐแข็งแกร่ง NVIDIA ลากตลาดหุ้นปิดลบ Big Tech เตรียมเพิ่มทุนให้ OpenAI สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องต้องรู้ก่อน เริ่มลงทุนประจำวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบกับผมเต้วสวัสดิ์ประวัติสมิปไทยทีมกลยุทธ์การลงทุนจากบลจ. Eastspring ประเทศไทยนะครับ สำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ฝั่งของตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ทรงๆนะฮะดาวโจนส์ปิดบวก ศูนย์จุดห้าเก้า แต่ว่า NASDAQ เนี่ยปิดลบ ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หลักๆนะฮะก็โดน ลากโดย NVIDIA นะครับเมื่อวานปิดลบร่วงลงไปมากกว่า หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้วยความที่ขนาดของเขาค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวอื่นบวกได้ค่อนข้างดีนะแต่พอ NVIDIA มันลบเยอะก็เลยลากทั้ง Index ลงมานะครับ ตอนต้นตลาดเนี่ยหุ้นบวกได้อยู่นะฮะ ฝั่งของตัวยุโรปบวกได้หมดนะครับ สต็อกหกร้อยบวกขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดหก นะครับ ฝรั่งเศส บวกขึ้นมา ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับ เยอรมันบวกขึ้นมา ศูนย์จุดหกเก้า นะครับ ฝั่งของตัวเอเชียผสมผสานนะครับ นิเคอิปิดลบ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ A-Share ซี เอส ไอ สามร้อย ปิดลบ ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หังเส็งปิดบวก ศูนย์จุดห้าสาม นะครับ อินเดียบวกต่อนะฮะ ศูนย์จุดสี่สาม หุ้นไทยปิดลบ ศูนย์จุดหกหนึ่ง นะครับ อินโดปิดลบ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง แล้วก็เวียดนามปิดบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวทองคำนะครับ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดับเบิลยู ที ไอ บวกขึ้นมา หนึ่งจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ บอนด์ยิลด์ สองปี สิบปี เมื่อวานเด้งขึ้นทั้งคู่นะครับ ตัว สอง ปีขึ้นมา สามจุดหนึ่ง ปิบ ตัว สิบ ปีขึ้นมา สองจุดแปด ปิบ นะครับ สำหรับ ตัวเลขเศรษฐกิจของเมื่อวานนี้นะครับ ก็ตัวที่ทำให้ตลาดหุ้นบวกขึ้นมา แรงๆช่วงเปิดใหม่ๆ ก็คือ GDP ไตรมาส สอง ของสหรัฐนะครับ เป็นการประกาศครั้งที่สองแล้วนะครับ ปรากฏว่า เป็นการ revise up ขึ้นมาจาก สองจุดแปด ขึ้นมาเป็น สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ โดย ไส้ในนะตัวที่ revise up ขึ้นมาเนี่ยเป็นการบริโภค ของ คนสหรัฐนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้สะท้อนว่า เศรษฐกิจอเมริกาโดยเฉพาะ ภาคการบริโภคยังค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่นะครับ ยัง ไม่ต้องกังวลเรื่องของตัว recession นะหุ้นก็เลยบวกขึ้นมาได้นะครับ ช่วงต้นตลาด NVIDIA ยังลบบางๆอยู่นะครับ แล้วก็พอมาสักประมาณกลางดึกเนี่ย อยู่ดีๆ NVIDIA ก็ร่วงลงมา ก็เลยทำให้ตอนเช้าตื่นมาเจอตลาดหุ้นติดลบลงมานั่นเองนะครับ ส่วนตัวอื่นๆที่ออกมาก็จะมีตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกครับต่ำกว่าคาดเล็กน้อย นะครับ แล้วก็มีตัวของ ยอดขายบ้านที่รอปิดการขายนะครับวันนี้ ติดลบ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่ำกว่า คาดที่คิดว่าจะบวก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ภาพรวมเมื่อวานไม่ค่อยมีอะไรนะครับนิ่งๆนะตลาดก็ มี NVIDIA ตัวเดียวที่ลากลงมาแต่ตัวอื่นถือว่าบวกกลับขึ้นมาได้ค่อนข้างค่อนข้างดี นะฮะ ส่วนตัวเลขอย่างที่เล่าไปครับสำคัญที่สุดจะเป็นวันศุกร์หน้านะครับเป็นตัวเลขภาคแรงงาน ของเดือนสิงหาคมนะครับมี อัตราการว่างงานมีนอนฟาร์มแล้วก็มีพวกค่าจ้าง ที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ นะฮะก็ NVIDIA มาร่วมกันช่วง ตลาดจะปิดแล้วก็ NVIDIA ลาก เอส แอนด์ พี ลงมานะครับ สำหรับอีกข่าวหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของตัว Money Market Fund นะครับก็มีเงิน ไหลเข้าใหม่ถึง หนึ่งจุดสองเจ็ด แสนล้านดอลลาร์ในเดือนสิงหาคมนะครับเป็น จำนวนเงินที่มากที่สุดในปีนี้ด้วยนะครับทำให้สุดท้ายใน asset ของ พวกกองทุนตลาดเงินเนี่ย ขึ้นมาอยู่ที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์แล้วนะครับที่ หกจุดสองหก ล้านล้านดอลลาร์นะครับ สะท้อนอะไรสะท้อนว่าคนกำลังซื้อ Money Market เพราะว่าเก็งกันว่าเดี๋ยวเฟดจะลดดอกเบี้ยนะครับก็ต้องรีบล็อกตัวยิวไว้ก่อนนะครับซึ่ง ถามว่าเป็นข่าวดียังไงจริงๆเป็นข่าวดีต่อตลาดหุ้นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าสมมุติ เศรษฐกิจมันไม่ดีมีความเสี่ยงนู่นนี่นั่นออกมาเฟดลดดอกเบี้ย เงิน ที่รอช้อนหุ้นอยู่ครับมีเยอะมากนะครับเยอะสูงสุดเป็นประวัติการณ์แล้วนะครับดังนั้นเวลาเวลาเราพูดถึงการที่ตลาดจะมีการปรับฐาน หรือกลัวนู่นกลัวนี่ฮะแล้วเฟดลดดอกเบี้ย มันอาจจะไม่ได้น่ากลัวมากเพราะว่ามันมีเงินรอช้อนอยู่นะครับดังนั้นก็ ถ้ามีการปรับฐานเราคิดว่ามันคงคงคงไม่ได้แรงมากแล้วก็ไม่ได้กินเวลานานเพราะว่าเงินมันรออยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นเป็นข่าวบวกนะแล้วก็เดี๋ยว พอเฟดลดดอกเบี้ยไปสักพักใหญ่ๆนะครับพวกดอกเบี้ยหรือพวกยิวมันก็จะต่ำลงต่ำลง ก็จะมีคนบางส่วนเอาเงินออกจาก Money Market มาซื้อหุ้นมาซื้อ asset ตัวอื่นที่ได้ return ที่ดีกว่าด้วยเหมือนกันเงินสภาพคล่องค่อนข้างมีพอสมควรในตลาดตอนนี้นะครับ สำหรับข่าวสุดท้ายครับของเมื่อคืนเนี่ย มีข่าว ออกมานะครับว่า NVIDIA นะครับเนี่ยได้เข้าหารือว่าจะมีการระดมทุนให้กับ OpenAI รอบใหม่นะซึ่งคาดว่าจะมีมูลค่าถึง หนึ่งแสนล้านดอลลาร์นะครับแล้วก็คนที่ มีเอี่ยวที่เข้าไปเจรจาจะเพิ่มทุนด้วยนะครับก็คือ Apple และ Microsoft นะฮะ Microsoft นี่คือเป็นเจ้าประจำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้มี Apple กับ NVIDIA โผล่ขึ้นมาด้วยนะครับซึ่งถ้า ตามรายงานข่าวแล้วมันออกมาเป็นความจริงนะครับตอนนี้จะกลายเป็นว่าเป็น ตัว top ทรีเลยของ Tech Company นะครับใหญ่ที่สุดในโลก สาม บริษัท กำลังจะเป็นคน back up OpenAI นั่นเองนะครับก็ทุกคนมุ่งไปสู่เรื่องของตัว เอ ไอ กันเต็มที่นะครับ Apple เองเนี่ยเป็น partner กับ OpenAI แล้วนะครับในการเปิดตัว Apple Intelligence นะฮะ ก็ ทั้งหมดนี้น่าจะช่วยให้ เอ ไอ ไปต่อได้ครับแล้วก็สะท้อนว่าทุกคนกำลังกำลังแข่งกันจริงจังมากกับ เอ ไอ นะครับผมก็น่าจะ ไม่ได้มีอะไรนะฮะก็ไปว่ากันอีกทีวันศุกร์หน้าแล้วก็ อีกทีก็ประชุมเฟดวันที่สิบแปดกันยายนนู้นเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ